โอ้วันนี้วันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะคะ โอ้วันนี้
ดูหน้าตาคนได้พินแต่ดีใจอย่างนี้ทุกคนนะ
วันนี้ต้นฮัก ต้น โอ้ต้นฮักได้พินแล้วนะคะ
พี่ต้นกระโดด เย้
เอ๊นี่นะคะ
นี่นะครับ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
โอ้ยต้องเอาแบบพอลลี่ไหมต้องกระโดด
โอ้ ย
โอ้เดี๋ยวก่อน
เต้นด้วยเอาเอา
yes
เอา
เออ
sir นี่นะครับได้พินเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ ไหนไหนไหนอาหารมาหน่อยหัน
ยังไม่พอ
พอแล้วพอแล้ว
มาหน่อย นี่นะคะ ก็ได้พินเรียบร้อยแล้วนะ
เสร็จเอาไปลำสิ
นะ
คะยูทูบเบอร์อีก
ไปลำ
โอ
ท่านหนึ่งนะคะ
ได้พิน
้
นะคะ
แล้วก็ต้องไปล
อ่ายินดีกับพี่
อืม
ครับผม
ต้นด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
นะครับก็ ขอบคุณมาก
เนี่ยนะ
ประมาณสองเดือนเออสองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งโอ้สุดยอดเลยนะคะ
นี่นะครับ
ก็ได้พินแล้วนะคะ
ครับผม
นะ วันนี้มีข่าวดีเยอะมากเลยนะคะ
ได้พินแล้วนะครับ ยังครับยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ที่หลังนะครับ
เนาะ อืม
ดีใจขนาดไหน
นี่อีก
ดีใจมากเลยครับ
ติดตามเท่าไหร่ครับ
ก็ น่าจะ หกเจ็ดหมื่นได้มั้งครับ
โอ้
ำอืม
ครับผม
หกเจ็ดหมื่นแล้วเหรอ
ใช่
หกเจ็ด
จริงๆอ่ะต้นฮัก
เออหกเจ็ดหมื่นเร็วมาก
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยก็ไม่เยอะนะครับก็ตามหลังรุ่นพี่ไป
เอ๊ะ
หกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดพันหรือหกเจ็ดหมื่น
น่าจะหกเจ็ดพันนะน่าอาจจะพูดผิดอามเล่นอามเล่นอามเล่น
ดีใจจนพูดไม่ถูกพี่น้องเอ้ย สับสนมาแล้วดีใจเพิ่นได้
หกเจ็ดหมื่น
เออ
คุณสามหรือสามเดือนหกเจ็ดหมื่น
โอ้พูดเล่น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 
เนี่ยนะคะสุดยอดเลยนะคะ
หกหกเจ็ดพันหกเจ็ดพันหกเจ็ดพัน
ได้พินแล้วนะคะโอ้
อามนะครับอามเล่นอามเล่น
เอาเอานั่นน่ะคนนั้นน่ะมาทำอะไรนะ
ทำไป
โอ้
ครับ
โอ้วันนี้มีข่าวดีเยอะมากเลยนะคะ ไหนจะตู้เย็นมาลงนะคะ ไหนจะของอะไรมากมายนะคะ
นะครับก็
แถมคนนี้ได้พินอีกนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ได้พินอีกนะคะ
อ่ายินดีกับพี่ต้นนะคะ ยินดีกับพี่ต้นฮักนะคะได้พินแล้วนะคะ
ยินดีกับต้นฮักกกอกมากเลยนะคะได้พินแล้วนะคะ
ได้พินแล้วนะครับ
แสดงความยินดีกับน้อง
ขอบคุณครับ
โอ
ได้ตอน้นี้ก็คงจะได้ได้ได้ตัดเอ่อตัดพร้อมกันกับพอลลี่เนาะ
ยนี่นะคะ ใช่ไหม
มันน่าจะใช่ตัดรอบพร้อมกันนะน่าจะ
อืมตัดรอบสิบสองใช่ไหม
ใช่ใช่
สิบสองสิบสอง
อืม
ใช่ใช่นะคะ
นะครับ
ตามมาติดๆนะคะ
โอ้ย
รอดูคนต่อไปนะคะ
โอ้ย
รอดูคนต่อไป
โอ้ยยังยังยัง ยังยังยังไม่รู้เลยว่าจะมาวันไหน
นะคะ สร้างรายได้ได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้พินเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่ได้พินค่ะ
ไปสร้างรายได้มาผ่านแล้วผ่านสี่พันชั่วโมงเรียบร้อย
เนี่ยนะ ผ่านแล้วค่ะสร้างรายได้มาได้
ผมถามก่อน รู้สึกยังไงครับ
กี่วันสิบวันแล้ว
ดีใจมากเลยนะ
ค่ะ
ได้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ครับ
โอ้สามพันกว่าเอง
จะได้มีรายได้ ขึ้นมาแล้วนะครับ
สามพันกว่าเองยันหนิงเกือบสี่พันแล้วขาดอีกเก้าสิบคนสี่พัน
เราก็จะได้ตามรุ่นพี่ทันนะครับในขณะนี้
โอ้ใครยังยี่สิบกว่าคนหมื่นสี่
โอ้
เหรอโอ้
ยี่สิบสี่คนยังไม่ได้เลย
ยสุดยอดสุดยอด
ยี่สิบสี่คนยังไม่ได้
ใช่ มันมันเป็นอะไรที่แบบ
ไม่ได้เปิดดูอะไรเลย
หกเจ็ดพันหกเจ็ด
นี่
หาให้หน่อย
พันนะครับได้ประมาณสักหกเจ็ดพันได้
พี่เฟื่องนะคะ
อืม
เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ เข้าไปกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณนะ
โอ้เนาะ
ค่ะเหลืออีกเก้าสิบคนจะได้
ครับที่ติดตามกันนะครับ
เป็น
สี่พัน
อีกเก้า
ฟ้าเป็น
ซับ
ค่ะอีกเก้าอีกเก้าสิบอีกเก้าสิบ
ฟาง
sub นะคะจะจะได้สี่พันนะคะ
ขอให้น้องได้ตังค์ไวๆนะคะ
ขอบคุณครับผมนะครับ
ค่ะ นี่นะคะยินดีกับน้องนะคะยินดีกับน้องนะ
พี่ก็อยากได้เหมือนกัน
ครับ
คะ นี่โอ้วันนี้
ต่อไปเป็นพี่ต่อยังตั้งกล้องไม่
ไหนไหน
วันนี้
ได้พี่ต่อ
ไหนดูดิ
เป็นอะไรที่วันแบบดี
ทีหลังนะ
ขอดู
มากๆเลยนะคะ
โอ้นี่ไง
ครับ
นี่นะคะ
คลิปนี้นะครับก็เข้ามากดไลค์
นี่ครับหนึ่งของความสำเร็จของน้อง
นี่นะคะ
กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่คือความสำเร็จของ ยูทูบเบอร์นะคะ ที่แบบ อ่าทำนี่มีความพยายามนะคะ เนาะ กว่าจะได้ซับ
ครับ
จาก
มานะคะแล้ว
จากมีคนติดตามเท่าไหร่กี่คน
ประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืมสุดยอดเลยนะคะสุดยอดนะคะ
ครับผมงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อืมนี่นะคะ ก็
เจ็ดพันนะครับ
ต้นฮักกกอกนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาสองเดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ฮะ
ไวมากเลยนะครับ
ไวครับไว
ได้กินไปแล้วนะครับ
อืม
เดือนหน้าก็ซองของฝากเกาหลี ของพี่ตั้มต้องรอไปก่อนนะ
อย่างนี้ อย่างนี้ต้องฉลองนะอย่างนี้
โอ้โห
นี่ นี่นะคะ
คืนนี้ฉลองเลย
ก็
อืม พิซซ่าเลย
พิซซ่าเลยเหรอครับ
อ่าพิซซ่าเลย
อ่ะเลี้ยงเลี้ยงพิซซ่าน่ะ ช่องละหอโอ้ช่องละถาด ช่องละถาด
พอดีเลยตังค์จะพอหรือเปล่าเงินจะพอเงินจากบินนี่จะพอหรือเปล่าครับ
เออ นี่นะคะ ก็นะเราก็ยินดีกับน้องเขานะคะแล้วก็ยินดีกับคุณพอลลี่ด้วยนะคะ
โอเคนะครับก็ขอยินยินยินดีด้วยกับน้อง
ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ต้นฮักนะครับ
มอบเครื่องครัวนะคะ มอบเครื่องครัวทั้งชุดให้กับคุณพอลลี่นะคะ ตอนนี้ก็เอาตู้เย็นมาไว้ที่บ้านแอดก่อนนะคะ เพราะว่าคุณพอลลี่ยังไม่ได้สร้างตรงนี้นะคะ ถ้าคุณพอลลี่สร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็จะย้ายตู้เย็นจากบ้านแอดมาอยู่ที่ห้องครัวคุณพอลลี่เลยนะคะเนาะเพราะว่าเราก็ยินดีด้วยนะคะ
กี้แล้ว อ๋อ
ยินดีด้วยนะคะ
เอาอ่าไปดู
ทีนี้ อ่ะมาจากต้นฮักกกอกแล้วเราก็มาดู
อ่า
โอ้ย บ่บ่แม่นของค่อยเด้อ
อ่า
นี่นะคะของแอนชาแนลนะคะ นี่ไออันนี้ เอฟ ซี ใจดีซื้อให้นะคะ เอฟ ซี ก็เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แอนนะคะน้องแอนชาแนลนะคะ เราก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ยินดีทั้งคุณพอลลี่นะคะ
เอาลงถูกที่แล้ว
ต้นฮักกกอกแล้วก็น้องแอนนะคะ
เมื่อกี้ที่เอาลงแล้วเอาขึ้นนะคะเพราะเอาลงไม่ถูกร้านนะคะ
เราก็ยินดีด้วยนะคะเอา
เอาอ่าน้องเฟิร์นไปไหนอ่ะ
เฟิร์นให้เขาตั้งตรงไหน
เขาเปิดประตูไว้หรือเปล่า
กี้ก็ยังอยู่เลย
เขาไปไหนแล้วเมื่อกี้
เป็นไง
เอาลงไว้นี่อ่ะเดี๋ยวนั่นน่ะ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมไว้ตรงไหน อ่ะบอกเขาเลย เออนั่นแหละไว้ในครัวเอาโอเคเข้าครัวเลยงั้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ชุบ นี่นะไหนป้าหวังว่าอยากได้กล่องอ่ะ
โอ้เนาะกล่อง
นี่นะ
โอ้ยใหญ่มากมากเลย
เนี่ยนะคะตู้เย็นมาแล้วนะคะ
อันนี้
เนาะ
บ้านของน้องแอนนะครับ
อืม
ค่ะ
หลังที่สอง
ค่ะ
วางกล้อง วางกล้องวางกล้อง นี่นะคะหลังที่สอง
ได้คนละ
นิกกี
ได้ตู้เย็นคนละเครื่องแล้วนะครับ
้ นี่นะคะพอลลี่นะคะ คนคนละคนละ เอฟ ซี
นะ
คนละ เอฟ ซี
คนละ เอฟ ซี เหรอ
จ้า แต่ให้คุณพอลลี่สั่งให้ไง
อันนี้ของน้องแอนเหรอ
จ้า แอน ไหนป้าหวังแกไม่มาขอเขาว่า เนี่ยนะคะ ก็อันนี้เป็นของน้องแอนนะคะเนาะ
อืม
เราก็ยินดีนะคะ ก็คือเนาะยินดีกับ น้องทั้งสามเลยนะคะ ก็คือคุณพอลลี่ต้นฮัก ต้นฮักนี่ก็ได้พินนะคะ ได้พินเนาะตอนนี้
ตู้เย็นสี่ประตูนะครับ
ค่ะ คุณพอลลี่ก็ได้เครื่องครัวนะคะทั้งชุดเลยนะคะ
ไฮเออร์นะครับ
แล้วก็ น้องแอนก็ได้ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเนาะ
สวยงามมากเลย
เอาไว้ที่นี้เนาะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้มอบของดีๆ ให้กับ อ่าคุณพอลลี่นะคะ แล้วก็น้องแอนด้วยนะคะเนาะ
นิกกี้นิกกี้
นะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอานิกกี้ไปเล่นอย่างหมาคือหมองแท้
เล่นโคลน
อย่างมานี่ละ
ไปเล่นโคลนใช่ไหม
มานี่
ไอ้ไอ้เจ้าตัวเล็กนั้น
มานี่มาแน่เร็ว
เห็นนะคะ ก็
พอดีเลย
เอาสิ
พอดีไหมคะ
หาเล่นหาเล่นนี่อย่างหมา
เอาขึ้นนี่เนาะวางไว้นี่เนาะ
จะไว้นั่นแหละ ไว้ในครัวเขาเลยค่ะ ไว้ในครัวเขาเลย
อ่ะหนูนะหนูนะ
คนละมุม
นี่นะคะ
นี่เบอร์ของนี่หมาไม่นะทันไหม
ลุก อ่ะลองลง
นี่นะคะก็
เอาเข้าไปครับ
ได้ไหมอ่ะ
ยังวางเลยครับ
เนี่ยนะคะ ก็กำลังจะจัดเข้าห้อง
โอเค
จะจัดเข้าห้องอ่ะบ้านน้องแอนนะคะ บ้านน้องแอน เป็นลูกนิกกี้บอก
จ้า
เหรอ
คุณคือ
มาของใครแม่คำใส
มาไม่ต้องใส่
เอ้าแล้วไอ้ตัวนั้นที่เคยเอามาเลี้ยงล่ะ
จะเอาไปไว้สามแยกแยกแล้ว
อืม อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ไอ้ลายนี้ก็ได้พี่
นี่นัดเขาบอก เขาบอก
อ๋อ นี่นะคะ
เขาบอกให้มา
นี่นะคะ ก็เนาะ ก็เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว นี่ก็วันนี้ได้ข่าวดีสามหลังเลยนะคะ เนาะนี่นะคะ
ซื้อจากที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ น่าจะสกลสกล นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ